ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับผลในกลุ่มมาโก้ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานก็เสียไป บี จี ปทุมก็แพ้กับอุนซานฮุนไดไป สามหนึ่ง ก็เสียไปนะครับ ส่วนสเต็ปเมื่อคืนก็เข้าแค่คู่เดียว วันนี้มาโก้ขอแก้ตัวหน่อยครับ ช่วงนี้เนี่ยฟอร์มตกไปเยอะเลยมาโก้ ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับทีเด็ดมาโก้นะครับ เมื่อคืนก็โดนโต๊ะรับประทานไปสองคู่ เข้าเต็มๆไปหนึ่งคู่ แล้วก็ยกเสมอไปคู่หนึ่งนะครับ ห้าวันย้อนหลังเราติดลบ หนึ่งหมื่น ครับ เดี๋ยวคืนนี้จัดไปครับ กลับมาบวกแน่นอน ก็ในกลุ่มโค้ช วี ไอ พี โค้ชเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับ ที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับ คอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มากันที่คู่แรกนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นฟุตบอลในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่แรกสำหรับมาโก้วันนี้ก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับ ในรายการกระชับมิตรเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ บาเยิร์นก็เอาชนะแมนยูไป หนึ่งศูนย์ สำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับ บาเยิร์นมิวนิกชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนแมนยูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง แพ้ สาม ราคาวันนี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกต่อครึ่งควบลูกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บาเยิร์นมิวนิกก็น่าจะวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็น่าจะใช้แฮร์รี่เคนนะครับออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าวันนี้นะครับส่วนแมนยูวันนี้ก็น่าจะใช้ฮอยลุนนะครับยืนออกสตาร์ทหน้าเป้าในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าแมนยูช่วงนี้เนี่ยปัญหาในทีมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดูแล้วเนี่ยวันนี้น่าจะสู้บาเยิร์นไม่ได้นะครับช่วงนี้บาเยิร์นก็ฟอร์มกำลังมานะครับคิดว่าวันนี้แมนยูไม่รอดครับจัดไปที่บาเยิร์นวันนี้ยิงกระจายครับฟันธง คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของอาร์เซนอลจะพบกับ พี เอส วี ไฮโอเฟนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับในศึกยูโรป้านะครับ พี เอส วี ก็เอาชนะอาร์เซนอลไป สองศูนย์ สำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับอาร์เซนอลยังไม่แพ้ใครชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ส่วน พี เอส วี ไฮโอเฟนฟอร์มก็ไม่ต่างกันเลยนะครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง วันนี้ราคาเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับวันนี้อาร์เซนอลก็น่าจะใช้ซาก้ากาเบรียลเฮซุสและก็ทอสซานะครับเป็นสามประสานในแนวรุกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าอาร์เซนอลฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ พี เอส วี พูดถึงชื่อชั้นก็คงสู้อาร์เซนอลไม่ได้นะครับวันนี้ในบ้านอาร์เซนอลหนึ่งลูกน่าจะมีแน่นอนลุ้นเม็ดสองอาร์เซนอลมาโก้คิดว่าน่าจะได้กำไรครับวันนี้ขอชี้เป้าไปที่อาร์เซนอลจัดไปครับ คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของสปอร์ติ้งบราก้าจะพบกับนาโปลีคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบสอง นะครับนาโปลีก็เอาชนะบราก้าไป สามหนึ่ง สำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งบราก้าชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนนาโปลีฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ราคาวันนี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนนาโปลีต่อครึ่งลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่านาโปลีนะครับก็สะดุดมาสองนัดติดนะครับในลีกแต่ด้วยสภาพทีมคุณภาพทีมนะครับสปอร์ติ้งบราก้าน่าจะสู้ไม่ได้นะครับดูแล้ววันนี้เนี่ยน่าจะเฉือนได้สักหนึ่งเม็ดนะครับสำหรับนาโปลี วันนี้มาโก้ขอเทใจมองไปที่นาโปลีวันนี้มีเฮรับทรัพย์จัดไปครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับก็จะเป็นเรอัลโซเซียดัดจะพบกับอินเตอร์มิลาน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพันสาม อินเตอร์มิลานก็เอาชนะเรอัลโซเซียดัดไป หนึ่งศูนย์ สำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านเรอัลโซเซียดัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ส่วนอินเตอร์มิลานฟอร์มห้านัดหลังสุดก็เก็บชัยชนะรวดทั้งห้านัดเลยนะครับ ยิงรวมกัน สิบเจ็ด ลูกเสียแค่ สาม ลูกนะครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากราคาวันนี้เปิดมาที่อินเตอร์มิลานต่อเสมอควบครึ่งลูกนะครับก็เปิดราคามาน้อยนะครับวันนี้เรอัลโซเซียดัดต้านไม่อยู่แน่นอนราคาโดนใจครับจัดไปวันนี้อินเตอร์มาแน่นอนมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถครับคู่นี้จัดหนักไปมาโก้ฟันธงครับ ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด วี ไอ พี จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ